สวัสดี FC ทีมงานพญางั่งและสมาชิกทุกท่านนะครับ แปลรูปภาพปกฉลากรัฐบาลไทยวันที่ 1 มีนาคมนะครับคำเตือนถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ 2. อย่าดราม่านะฮะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร 3. ไม่ส่งเสริมการเล่นพนันนะครับ ไม่มีแปะลิงก์ใดๆทั้งสิ้น ฉลากสัญจรจังหวัดพังงานะครับ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ก็กองฉลากนะครับ เป็นฉลากสัญจรไปที่จังหวัดพังงาลงใต้กันอีกครั้งนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่ารูปภาพปกฉลากที่กองฉลากให้มานั้นมีอะไรเป็นจุดสนใจจุดเด่นหรือบอกใบ้อะไรเรานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เขียนว่าเขาตาปูจังหวัดพังงานะครับ ตัวหนังสือสีแดงเน้นเลยนะฮะ เขาตะปูนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว จุดหนึ่งของจังหวัดพังงานะครับ จังหวัดพังงาก็เป็นจังหวัดเก่าแก่นะฮะ ก็ถ้าสืบค้นมาไม่ผิดก็คือมาจากเขา งาเขาพังงานะครับ เป็นจุดที่ตั้งของจังหวัดกัน แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวก็คือเขาตะปูนี่นะฮะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เขาตะปูก็คือดินที่สูง ที่ เรียกว่ายื่นออกมาครับ บนทะเลมีน้ำรอบล้อมนะครับ มีเรือมาด้วยเนาะเรือตัวแปรหรือเปล่า เรือก็5นะครับ ดินก็คือ2ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะคล้ายกับหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทรงสูงทรงตั้งเหมือนกัน เขาคือดินตะปูก็คือ ของปลายแหลมหัวมนเนาะตอกยึด ให้มันตาตึงให้มันแน่นกัน ตะปูตอกไม้ก็ดีนะครับ จะเป็น1หรือเปล่า เดี๋ยวก็มาวิเคราะห์มาเจาะกันดูนะครับว่า เขาตะปูตัวหนังสือสีแดงตัวนี้จะให้เลขอะไรเรา นะครับ แล้วก็จังหวัดพังงานะฮะอย่างที่แจ้งนะครับก็คือ เขางาเขาพังงานะครับ มาเป็นที่ตั้งเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คล้ายๆกับพัทลุงกัน ก็น่าจะวิเคราะห์เจาะกันได้นะครับ ก็คือเขาตะปูนี้ต้องมี2หรือ1เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่กองฉลากนะครับ เกี่ยวกับฉลากสัญจรนี่ทิ้ง9กับ6ไม่ได้นะครับ บนน่าจะ6 9น่าจะล่างเข้ามาเกี่ยวข้องขอเจาะเลยครับ ฉลากสัญจร สัญจรอย่างที่เคยแปลนะครับคือ7 5ก็คือกองฉลากนะครับ คนที่ไปเดินทางไปนะครับ เขาตะปูเขาก็คือดินนะครับธาตุองค์ที่2ตะปูปลายแหลมคมน่าจะเป็น1นะครับตอกยึดแน่นก็คือมี2กับ1แล้วจังหวัดพังงาก็คือที่อยู่นะครับ พังคือช้างหรือคนนะฮะ6กับ9งาก็คือพืชหรือว่างาช้างที่เป็นฟันยื่นออกมา2ฝั่งก็คือ2นะครับ ก็เลขฉลากสัญจรงวดนี้ก็จะมี7 4 9 6 2 หรือ5และก็1นะครับ ขอเจาะกันเลยครับ บนนะฮะ จะช้างยังไงก็ช่างแต่มองว่าเป็นคนครับคือ6กับ2นะครับวิ่งรูด6กันนะฮะก็มี6 2 6 5 4 1นะครับตัวกันก็คือ6 1 4 6 4 5 3ตัวถ้า9ไม่มาก็6มาครับเน้นกันที่6 6 4 6 4 1 6 6 2นะครับ6 6 5หรือว่า6 6 1น่าจะเบิ้ลถ้า6ไม่มาก็9ตัวบนนะครับข้อเจาะกันเอาส่วนล่างก็น่าจะเป็น9ครับทิ้งไม่ได้นะครับจะเป็นหอโหวตจะเป็นที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทก็9นะครับก็คือ9 9 1 9 2ครับกัน17มี9 6 2 1 4 9เป็นตัวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ไม่ได้แปลกันมาประมาณ 3 หรือ 4 รอบนะครับก็คือไปมัวไปดูแลสุขภาพนะครับกลับมารอบนี้ก็แปลให้ก็ขอให้เข้าให้วินกันละกัน คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ส่งเสริมการเล่นพนันนะครับตัวเลขมาจากสูตรการคำนวณ ไม่ทันแคปกันไปอีกครั้งนะครับ วิ่งบนกันที่6นะฮะ6 6 2 6 6 5หรือว่า6 4 1นะครับล่างก็9 9 1 9 2 1 7กัน9 6 2 1 4 9วิเคราะห์เจาะและแต่ชอบนะครับก็ขอให้ทีมงานทุกท่านและก็สมาชิกทุกท่านโชคดีครับ